รุ่นนี้จะเป็นชุดเดรสนะคะ พี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ ด้านหน้าเป็นลูกไม้เนื้อนิ่มนะ พี่ซับในเนื้อหนาอย่างดี ลูกไม้เกรดดีเป็นเกรดขายส่งค่ะพี่ อกหน้าผ้ารุ่นนี้ 50 นิ้วความยาว 39 นิ้วนะคะกระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดค่ะ รุ่นนี้ให้พี่แค่ 279 บาทจากหน้าร้านขายส่งที่ 350 นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีเหลืองนะคะ สีนี้จะเป็นสีส้มอิฐค่ะพี่ <laughs> สีนี้นะคะพี่เป็นสีเขียวค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีขาวนะ สีขาวคืองานสวยมากพี่บอกเลยค่ะ สีขาวงานสวยมากตัวนี้นะ สีขาวขายดีมากตอนนี้ และสีนี้จะเป็นสีกลีบบัวนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนรุ่นให้นะ สีนี้เป็นสีกลีบบัวค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่เป็นสีดำค่ะ สีดำนะคะ พี่งานสวยมากตัวนี้ ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีโอรสค่ะ อกหน้าผ้ารุ่นนี้ 50 นิ้วความยาว 39 นิ้วค่ะพี่ สีโอรสค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะคะพี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรุ่นให้นะพี่ มาเดี๋ยวมารุ่นนี้ให้